โย 안녕하세요 เฮ้ยทำไมพูดเกาหลีเนี่ย เฮ้ย ทุกคน เพราะวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันอีกแล้ว บินโดรนตามล่า ปีศาจ Kpop Demon Hunter หรือว่านักล่าปีศาจนะคะ โอเค ครั้งที่แล้วที่พี่กุ๊กบินโดรนใช่ไหม และเราก็เจอมันกำลังต่อสู้กัน วันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์อีกครั้ง เพราะว่ามีเบาะแสบอกว่ามันต่อสู้กันอีกแล้วทุกคน ใครยังไม่รู้จักนะคะ Kpop Demon Hunter นะคะ ก็คือนักล่าปีศาจ K-pop ที่เป็นผู้หญิงสามคนคือวง Huntrix นะคะ แล้วก็มีแก๊งผู้ชายห้าคนที่เป็นปีศาจ แต่ว่าหล่อมากเลยอะเฮ้ย ไม่ได้สิ ยังไงก็คือปีศาจก็ต้องจัดการ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปบินโดรนดูกันเลย ทุกคนมีคนแจ้งพิกัดมาคือตรงนี้นะคะ โดรนของเราจับภาพ มุมรางรถไฟ เฮ้ย นี่มัน นักล่าปีศาจนี่ เฮ้ย อยู่ตรงรางรถไฟจริงทุกคน เราบินโดรนตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย เราก็เจอแล้วนะคะ เฮ้ย นี่สาวๆนักล่าปีศาจแล้วนี่ใช่อะไร ไม่ใช่ อันนี้คือเป็นสัญญาณจราจรรถไฟนะคะ ว่าห้ามรถไฟผ่าน เฮ้ย ทุกคน เราเจอชีเดินมา เฮ้ย นี่มัน ผู้ชายที่เป็นปีศาจนี่ เฮ้ย ทุกคน เราบินโดรนแป๊บเดียวเราก็เจอเลยอย่าบอกนะว่ามันสิงสถิตอยู่ตรงนี้จริงๆอะตอนนี้ โอเค ตรงนี้ก็คือรางรถไฟที่เขาบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ พวกพวกนั้นเดินไปไหนอะ เดินไปทางมุมตึก โอเค เป็นโจรมุมตึก โอเค เราไปดูตรงตึกนะคะ ที่พวกเขาเดินไปนะ น่าจะรางรถไฟแล้วนะคะ นี่คือทางเดินที่พวกเขาเดินมา เฮ้ย เฮ้ย เจ้าคือโซดาป๊อป ดึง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  เจ้าคือโซดาป๊อป เฮ้ย นี่นะโดรนของเรามันกวัดไกวเพราะโซดาป๊อปเหรอ ทุกคน เฮ้ย เจ้าคือโซดาป๊อปของจริง ทุกคนเขากำลังเต้นเพลงโซดาป๊อปกันอยู่นะคะ เฮ้ย ปีศาจสามตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยทุกคน เพลงเขาสนุกมาก โอเค เดี๋ยวเราไปบินโดรนตรงอันนี้นะคะ สนามหญ้านะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปีศาจ Kpop Demon Hunter เนี่ย เขาบอกว่าช่วงนี้เขาอาละวาดนะ ตรงทั้งรางรถไฟ ตรงทั้งริมทะเล แล้วก็ตรงทั้งนี่เลย สนามฟุตบอลนะคะ จนไม่มีใครกล้ามาเล่นสนามฟุตบอล หรือทะเลแห่งนี้เลย โอเคทุกคน เฮ้ย นั่นก็ร้องเพลง เฮ้ย โกดิโกเดน โกดิโกเดน เฮ้ย พี่กูมั่วนะคะ เฮ้ย เขากำลังปล่อยพลังล่าปีศาจ ทุกคน สามสาวกำลังต่อสู้ปล่อยพลังล่าปีศาจเหรอ เอาเนาะเรามาจับตาดูกันนะคะ ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันคืออะไรนะ โอเค เฮ้ย ทำไมโดรนเราจู่ๆมันเด้งมาตรงนี้ล่ะ หรือว่าพลังที่เขาปล่อยมันมีผลกับโดรนเรา โอ้ไม่แน่นะคะ โอเคซูมเข้าไปดู เฮ้ย ตรงนี้สวยมาก เว้ย ห้าหนุ่ม ห้าหนุ่มวิ่งผ่านห้าหนุ่มโซดาป๊อปวิ่งผ่านโดรนของเรา เดี๋ยวนะทางนี้คือมันไปออกทางน้ำนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะพี่กุ๊กลองจะบินโดรนไปทางน้ำทางทะเลนะคะโอเค เฮ้ย ตอนนี้เราเจอเรือสองลำนะคะ ไม่ใช่เรือของปีศาจนะทุกคนนะมันเป็นเรือของคนเอ้าไหนบอกว่าไม่มีคนไง เฮ้ย อ๋อ หรือว่าสองคนนี้เขาไม่รู้ว่ามันมีปีศาจ ไอดอลเกาหลีอะ คนเราเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะขอให้เขาปลอดภัยนะคะ เฮ้ย เหมือนมีเงาอะไรพาดผ่าน ทุกคนไม่ธรรมดาแล้วนะจุดๆนี้พี่กุ๊กกุ๊กว่าเราต้องจับตาดู ตรงริมทะเลนี่คือแบบอากาศร้อนแบบนี้คืออยากกระโดดน้ำส้มๆมากเลยทุกคนนะ เฮ้ย เรือสองลำนี้ ระวังนะ เฮ้ยมีเงาพัดผ่านอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเราดูมุมปิดมุมขวา เฮ้ยนี่ก็มีเรืออีกลำ เฮ้ยทำไมมีเรือเลอะเยอะเลอะแบบนี้ว้าย ปีศาจ Kpop มันโผล่มา โอ้ no ตอนนี้มันกำลังไล่คาถา นี่มันเป็นคาถาขั้นสูงสุดในการแต่งตัวชุดดำแบบนี้มันคือเฮ้ยจู่ๆก็หายตัวไป เฮ้ยสามสาวฮันทริกช่วยปราบปีศาจด้วย ไม่จริง ทุกคน สามสาวฮันทริกมาแล้วกำลังต่อสู้กับห้าหนุ่ม Kpop Demon เฮ้ย Kpop Demon ก็คือปีศาจ Kpop นะคะเฮ้ยโอเคตอนนี้ด้วยพลังแห่งความดีของสามสาวสู้กับพลังแห่งความชั่วร้ายสีแดงก็จะสู้กันปุ้ม กลางเรือไปเลย น้ำกระเด็นแบบสู้มากเฮ้ยทุกคน ตอนนี้โซดาป๊อปก็ช่วยไม่ได้แล้ว ตอนนี้ใช้พลังในการร้องเพลงพลังในการเต้นสู้กับพลังปีศาจแห่งความมืดดำ ตึงตึงทุกคนว่าใครจะชนะอะถ้าคิดว่าผู้หญิงชนะให้กดหนึ่งถ้าคิดว่าผู้ชายชนะให้กดสองอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์นะโอเคเรามา เชียร์เขากันผู้หญิงสู้สู้ว้าว หายไปไหนอะ เฮ้ยเรือลำนี้ขับหนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะใครจะไปอยู่ก็อยู่ไปนะคะณจุดนี้เราก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันเรือลำนี้บอก เฮ้ย หรือว่าเฮ้ย ปีศาจ Kpop มัน ยังไม่ตายอีกเหรอมันโผล่มาแล้วมันก็ทำไรต่อ ด้วยพลังแห่งปีศาจ Kpop ทุกคนทุกคนว่า โดรนของพี่จะรอดไหมหนีแล้ว